สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปทาง พี่ๆนะครับ ที่รับชมอยู่ในส่วนของทางเพจ Facebook นะครับ M สเจริญการช่างนะครับ สวัสดี ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ มีรถไถนะครับ รถไถไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ทางร้านก็สามารถผลิตคราดติดรถไถให้ตรงรุ่นได้ตามสเปคเลยนะครับ วันนี้นะครับทางร้านก็จะมาอัปเดตในส่วนของรีวิวนะครับ ในส่วนของสต็อกนะครับ ที่พร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าตอนนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ทำทำสต็อกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามาในส่วนของช่องทาง YouTube ก็ดีนะครับ ช่องทางของ Facebook ก็ดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ครับรอบจัดส่งนะครับ มาอัปเดตสินค้าให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนมัดจำมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นน้องใหม่ของเราเลยนะครับ ตอนนี้มีของแล้วนะครับ ก็ขึ้นงานเมื่อวานนะครับ พอดีทีมงานตัดเหล็กไว้นะครับ ก็ได้เวลาเชื่อมพอดีเลยนะครับ ตอนแรกจะทำ รุ่น สี่สิบ แรงนะครับ ตอนแรกทีมงานเราจะขึ้นตัว สี่สิบ แรงนะครับ พอดีลูกค้าสั่งจองเข้ามาก็เลย เปลี่ยนสเปคนะครับ เปลี่ยนสเปคโครงผานนะครับ เป็นตัวโครงผาน ดี เอช สอง สอง ห้า ซี คูบูต้านะครับ ตราช้างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ รถไถรุ่น สามสิบสอง แรงนะครับ ตอนนี้มีของแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้มีรถไถรุ่นเล็กรุ่นนี้นะครับ ผานห้าผานหกก็สามารถติดตั้งกับอุปกรณ์ตรงรุ่นตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ลูกค้าสั่งจองมานะครับ ผมจะจัดส่งเป็นคนส่งของไปรษณีย์ให้วันนี้นะครับ ก็เป็นอรอบจัดส่งของไปรษณีย์ก็จะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปเพชรบูรณ์ แล้วก็ตัวนี้ไปในส่วนของจังหวัด น่านนะครับ เป็นรถไถจอห์นเดียร์ ลูกค้าก็ อยากได้สีตรงสเปคกับจอห์นเดียร์นะครับ เราก็ได้ทำการขึ้นงานนะครับ ตัวนี้ก็รอของอยู่ประมาณสองวันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นกับผานไถจอห์นเดียร์ เออเป็นเป็นผานไถ ซี เอ็ม ที นะครับ ผานไถ ซี เอ็ม ที เป็นของรถไถจอห์นเดียร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครง ซี เอ็ม ที หรือโครงผานพรวนนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่า ผานพรวนส่วนมากจะเป็นเหล็กประมาณสี่นิ้วนะครับ อยู่ด้านบนก็ถ้าไม่ใช่เป็นผานบุกเบิกก็ใส่ได้นะครับ ก็ระยะผานผมตั้ง center จากในส่วนของใบผานนะครับ ตัวนี้ใบผาน ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็ลูกค้า add ไลน์ไม่เป็นนะครับ add ไลน์ไม่เป็นลูกค้าก็โทรนะครับ ใช้ในการโทรเอานะครับ ก็ผมก็โทรแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่า add ไลน์ไม่เป็นก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจียอยู่ลำปางนะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากที่เชื่อใจและมั่นใจนะครับ ในสินค้าและการบริการของเอ็ม สเจริญการช่าง เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดส่งสินค้าให้ แล้วก็ผมก็จะทำในส่วนของคลิปวิดีโอถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ เป็นการโทรแจ้งลูกค้านะครับว่าผมจะส่งให้แล้วเพราะว่าแกไม่ได้ add ไลน์นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งที่เชื่อใจและมั่นใจตัวนี้ไปจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ตัวนี้ไปจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นรุ่นคูโบต้าสามสิบสองแรงนะครับโครงผานของ ดี เอช สองสองห้า ซี นะครับตัวนี้เป็นน้องเล็กของทางค่ายนะครับตอนนี้มีของแล้วนะครับเมื่อก่อนผมยังไม่ได้ผลิตสต็อกให้ตอนนี้มีสต็อกแล้วนะครับใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับรอบจัดส่งวันเสาร์ เป็นจังหวัดชัยภูมินะครับใครที่อยู่จังหวัดชัยภูมิอยากจะได้คราดติดผานรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างตรงรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าสิบแรงสี่สิบแรงตอนนี้เรามีสต็อกให้แล้วนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปจัดส่งที่ชัยภูมินะครับต้องขอบคุณเฮียมากนะครับ เฮีย สั่งจองมาสองรุ่นนะครับก็คือเป็นผานยี่สิบสี่นิ้วเป็นรุ่นห้าสิบแรงนะครับเป็นโครงผานของตาช้างแล้วก็เป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับก็โครงผานของ อ่า ซี เอ็ม ที นะครับซึ่ง ซี เอ็ม ที จะสีน้ำเงินนะครับแกก็ request มาบอกว่าให้เอาตัวสีน้ำเงินตัวหนึ่งแล้วก็สีส้มตัวหนึ่งซึ่งสามารถใส่กันได้ทั้งสอง สอง สองรุ่นเลยนะครับก็คือ โครงผานจะเหมือนกันนะครับตัวยึดจะเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันแค่สีนะครับก็นี่สามารถใส่ได้ทั้งสองคันเลยสี่สิบเจ็ดกับห้าสิบแรงนะครับลูกค้า ออยู่อำเภอบ้านขวาวนะครับจังหวัดชัยภูมิผมพรุ่งนี้ผมจะไปจัดส่งให้ใครที่สนใจอยากจะได้นะครับก็โทรมาวันนี้ได้เลยอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับพรุ่งนี้ผมจะไปทัวร์ที่ชัยภูมิเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ลูกค้าสั่งจองมาแล้วนะครับโอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ขึ้นงานนะครับก็ขึ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็น เอ็ม หก สอง สี่ ศูนย์ นะครับ เอ็ม หก สอง สี่ ศูนย์ เนี่ยโครงผานเขาจะ ค่อนข้างยาวนะครับจะมีรุ่นพิเศษของครูบูต้าก็คือรุ่น M เอ็ม ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับก็ใบผานยี่สิบสี่นิ้วแล้วก็ เอ็ม ยู สี่ เก้า นะครับใบผานก็ยี่สิบสี่นิ้ว เอ็ม หก สอง สี่ ศูนย์ นะครับใบผานก็ยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวของ เอ็ม หก สอง สี่ ศูนย์ เนี่ยครับตัวนี้ครับ ผมได้ขึ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอส่งลูกค้านะครับวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ลูกค้าดู YouTube แล้วก็ แกบอกเสร็จนานแล้วก็จะเอาไปติดตั้งไว้ใช้ปีหน้านะครับใครที่สนใจอยากจะได้อุปกรณ์ที่ตรงรุ่นแบบนี้นะครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างตัวนี้ฟอร์ดก็มีนะครับ ฟอร์ดผานหกใบผานเจ็ดใบก็มีพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ รุ่นสี่สิบแรงสามสิบหกแรงอ่าห้าสิบแรงมีหมดนะครับใครที่สนใจตอนนี้ก็โทรมาเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นปีหน้าผมจะส่งให้ไม่ทันนะครับถึงเวลาใช้ไม่ได้ใช้งานนะครับรถใหม่ๆนะครับอยากจะได้อุปกรณ์ที่ตรงรุ่นไม่ต้องไปเชื่อมผานเพิ่มเติมไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งได้เลยตอนนี้รอบส่งก็ ค่อนข้างที่จะ ไปเรื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าลูกค้าช่วงนี้จะหยอดข้าวโพดนะครับแล้วก็เป็นไร่มันสำปะหลังก็สามารถใช้ได้นะครับปรับพื้นที่ดินนะครับพื้นที่นานะครับปลูกข้าวหว่านข้าวก็สามารถใช้อุปกรณ์ของเราติดกับผานไถได้เลยใครที่มีผานไถอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไม่มีโรตารี่ก็สามารถใช้คาดนะครับติดกับผานไถเราได้เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของรุ่นนะครับก็จะแจ้งราคาอีกรอบนึงนะครับเป็นรุ่น สามสิบ สี่แรงสามสิบหกแรงสี่สิบแรงนะครับใบผานยี่สิบสองนิ้วราคาอุปกรณ์ เจ็ดพัน บาทถ้าไม่เกินสองร้อยกิโลอยู่จังหวัดออยู่แถวภาคอีสานผมก็ส่งเองนะครับมีค่าจัดส่งบวกเพิ่มห้าร้อยบาทรวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เป็นรุ่นสี่สิบห้าแรงสี่สิบเจ็ดแรงห้าสิบแรงนะครับใบผานยี่สิบสี่นิ้วนะครับหรือจะเป็นเออใบผานยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้ก็ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้าไม่เกินสองร้อยกิโลก็มีบวกเพิ่มอีกห้าร้อยบาทรวมเป็น แปดพัน บาทถ้าเป็นขนส่งไปรษณีย์ภาคเหนือภาคใต้ก็บวกตามขนส่งที่ขนส่งคิดกันเลยนะครับก็จะมีบวกเพิ่มนะครับตามขนส่งนะครับแล้วก็รุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับตัวนี้นะครับโครงผานจะยาวพิเศษหน่อยนะครับก็ตัวนี้จะราคาอุปกรณ์อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับความยาวขนาดสองเมตรนะครับแล้วก็ขาอยู่ในสัดส่วนที่ทางร้านออกแบบนะครับก็ ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับไม่เกินสองร้อยกิโลก็มีค่าจัดส่งอีกห้าร้อยบาทรวมเป็น แปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นไซส์พิเศษของครูโบต้าหรือว่ารุ่น รุ่นขนาดรถเขาจะไม่ขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ไม่ขนาดเล็กนะครับอยู่อยู่ในระดับที่ไซส์กลางนะครับตอนแรกผมก็ว่าห้าสิบแรงอยู่ไซส์ไซส์กลางแล้วเพราะว่าไปไปผ่านยี่สิบสี่นิ้วแต่ว่าตัวนี้คือต้องออกแบบพิเศษนะครับเพื่อความยาวในการเก็บของผานไถเออในการเก็บของระยะศาสตร์ของก้อนดินที่สาดออกมาจากผานไถนะครับก็ก็เป็นตัว อ่าตัวใหญ่นะครับฟลอร์ดนะครับใบผานยี่สิบสี่นิ้วเออยี่สิบหกนิ้วใบผานยี่สิบหกนิ้วนะครับฟอร์ดนะครับจอห์นเดียนะครับใบผานยี่สิบหกนิ้วราคาอุปกรณ์ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็มีค่าจัดส่งต่างจังหวัดก็บวกเพิ่มตามขนส่งที่เขาคิดกันนะครับส่วนในส่วนของการจัดส่งของภาคอีสานก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับถ้าไม่เกินสองร้อยกิโลก็ นี่ครับโรงงานผลิตคราดติดผานรถไถตรงรุ่น เอ็ม ส.เจริญการช่างตอนนี้มีสต็อกแล้วใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้เราไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งกับโครงผานเราได้เลยนะครับผมเนาะใครที่สนใจก็เข้าไปดูรีวิวในช่อง M Channel นะครับ ก็ในช่อง YouTube ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปดูในโปรไฟล์นะครับก็จะเลื่อนหาวิดีโอนะครับก็จะเห็นวิดีโอที่ผมไปจัดส่งแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็เป็นช่อง เพจ Facebook เอ็ม สเจริญการช่างค้นหาคำว่า เอ็ม สเจริญการช่างเป็นภาษาไทยนะครับ ใน Facebook ก็จะขึ้นเพจ Facebook ของผมนะครับ ก็เข้าไปดูรีวิวได้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งที่ไว้วางใจสั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ก็ผลิตสินค้าออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าก็ขอบคุณมากนะครับ เราจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ